เมื่อวานนี้นำเสนอข่าวหนึ่งที่เมื่อวานยังบอกว่ามันก็เป็นปริศนาอยู่นะว่ามูลเหตุในการฆ่าคืออะไร
ค่ะ
จำคดีนี้ได้ไหมคุณผู้ชมที่บอกว่าผู้ชายคนหนึ่ง อาชีพเขาเป็นเซลล์ขายรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ไปกินชาบูกับเพื่อนช่วงหัวค่ำเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับเขาก็ขับรถไปอีกทีนึงอ่ะคุณผู้ชมโดนฆ่าที่บอกโดนฆ่ารัดคอแล้วก็โดนจ้วงแทง5แผล
ค่ะ
แล้วรถเนี่ยไหลตก ข้างทาง แล้วก็เอากล้องหน้ารถไปด้วยแต่ของที่ลืมไว้ มีทั้งเชือกไนล่อนยังลืมไว้ถุงมือสีขาว
ค่ะ
ก็ยังลืมไว้
ที่เราบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เก็บกลับไปด้วยใช่ไหม
เมื่อวานบอกว่าจะเริ่มสืบจากตรงไหนดีแล้วเพื่อนบอกว่าเป็นคนเงียบๆไม่สุงสิงกับใครเมื่อวานนี้เอาข้อมูลได้เท่านี้ก่อน ล่าสุดตำรวจสภ.ระแงะตามไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วชื่อนายอับดุลเลาะห์อายุ18ปี เป็นคนใช้มีดแทงนายฮิลเมียอายุ25ปี5แผล ส่วนหนึ่งคือตัดขั้วหัวใจ ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ3จุด หลังจากก่อนหน้านี้ไปจับกุมที่บ้านพักในตำบลกาลิซา ผู้ก่อเหตุสารภาพแบบนี้มูลเหตุจูงใจที่ทำให้ก่อเหตุเพราะ2คนนี้ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน พอวันเกิดเหตุ เอางี้ ผมให้ข้อมูลมากกว่านี้นิดนึงก็แล้วกัน
อืม
ก่อนหน้านี้ตอนที่สมมติมีเพศสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ก็
มีการถ่ายคลิปเก็บกันเอาไว้
แล้วคราวนี้ทางผู้ก่อเหตุก็ต้องการให
ให้ลบ้
ทางผู้ตายเนี่ยลบ
อืม
ก็คงเจรจากันอยู่หลายครั้งแล้วสุดท้ายเขาอ้างว่าทางผู้ตายเนี่ยไม่ลบ
ใช่
คราวนี้ก็ต้อง ปิดจ็อบ
อืม
คราวนี้ก็ คือวันเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้ตายขับรถมารับเขาเสร็จแล้วไปจอดพูดคุยกันแล้วโต้เถียงกันก็คงจะเรื่องไอ้ลบคลิปไม่ลบคลิปนี่แหละ แล้วเท้า ของทางผู้ตายก็เหยียบคันเร่งจนรถเนี่ยมันตกข้างทาง ตัวเขาก็เลยใช้เชือกรัดคอแล้วเอามีดที่เตรียมมาแทงแทงแทงแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าละเมาะแต่ระหว่างนั้นพลาดท่าตกบ่อน้ำเป็นหนองน้ำอยู่ใกล้ๆตรงเมื่อสักครู่นี้ที่เห็น มีดหลุดมือแล้วก็ตะเกียกตะกายหนีออกมาจากตรงจุดที่ตัวเองเนี่ยตกหนองน้ำ แต่เขาพูดบางช่วงบางตอนเนี่ยบอกเปิดประตูหลังอะไรออกมา
อืมอืม
คือเขาบอกดูแล้วมันยังไม่ค่อยสอดคล้องกับเรื่องของประตูรถว่าเปิดประตูหลังได้ไงในเมื่อเปิดไว้เนี่ยมีแต่ประตูหน้าเปิดประตูหลังปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตำรวจเขาคงจะดูกันว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อในคำให้การ แต่เรื่องหนึ่งที่บอกว่าตกบ่อน้ำเสร็จแล้วปั๊บมีดหลุดมือตกอยู่ในหนองน้ำเขาให้ไปดำหาแล้วไปงมหามีดแต่ยังไม่เจอนะเมื่อวานนี้ก็ไปงมกันทั้งวันเลยก็คุมตัวทางผู้ต้องหาไปสภ.ระแงะ แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา ทางผู้การนราธิวาสให้ข้อมูลบอก เมื่อวานนี้เราก็ยังบอกกันอยู่ว่าไม่น่าจะทำคนเดียว
ค่ะ อืม
อย่างน้อยมันก็ต้องสัก2คนเมื่อวานไปถึงขั้นว่ามีอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์มารับหลังเกิดเหตุด้วยซ้ำแต่ทางผู้ก่อเหตุบอกผมทำคนเดียว
อืม ค่ะ
ท่านผู้การบอก ไม่น่าเชื่อนะ
ค่ะ
จะทำคนเดียวจริงๆเหรอทั้งหมดเนี่ยเพราะ มันดู มันดูไม่น่าทำคนเดียว ดูจากคำให้การดูจากสภาพ ที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยแต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมบอกว่าเตรียมการมาไหม เพราะเดี๋ยวมันก็จะมีผลต่อรูปคดีเนาะเตรียมการมาไม่เตรียมการมาเอามีดเตรียมมาหรือเปล่าบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เชือกอะเตรียมมาหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้อย่างเงี้ยยังไม่บอกยังไม่พูดอะไรเลยฟังเสียงทางผู้การนราธิวาสพูดถึงคดีนี้หน่อย
ข้อมูลที่เขาให้ตอนนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับ ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงจาก
ข้อเท็จจริงจากที่เราข้อมูลที่เขาถามแล้วเราก็มานั่งเช็คข้อมูลเช็คอะไรต่างๆเนี่ย ก็คงต้องขอเวลาอีกสักนิดนึง
นะก็เดี๋ยว พอ มันก็จะมีเรื่องแบบ เตรียมพอเข้าเตรียมการหรือไม่เตรียมก็คือ
ค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนถูกไหมเป็นเหตุซึ่งหน้าไหมหรือว่าเป็นยังไงแต่ว่าคนเราอยู่ดีจะพกมีดไปไหนล่ะถูกไหม
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ